สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกับ K Wut เช่นเคยนะครับ ก็นำสิ่งดีๆมาฝากเพื่อนๆนะครับสำหรับคลิปนี้อยู่ใน Windows สิบ Pro นะครับสำหรับใครที่ใช้ Windows สิบ อยู่นะครับ ก็อยากจะเปลี่ยนไอคอนที่โชว์ขึ้นที่หน้าจอนะครับ ให้ใหญ่ให้เล็ก เราสามารถที่จะปรับตั้งค่าได้นะครับ แล้วก็ตัว Taskbar ตัวนี้นะครับตัวข้างล่างเนี่ยครับ ใครต้องการที่จะเพิ่มไอคอนให้เล็กให้ใหญ่ ก็สามารถที่จะปรับได้ง่ายๆนะครับ เอาละเรามาดูวิธีการปรับกันก่อนครับสำหรับไอคอนที่อยู่ด้านซ้ายมือที่โชว์อยู่หน้าจอนะครับ เพื่อนๆต้องการที่จะทำให้ใหญ่หรือให้เล็กตามที่เราจะใช้งานนะครับ ให้เราคลิกขวาที่หน้าจอนะครับ แล้วไปที่วิว แล้วมาที่ด้านบนสุดเลยนะครับ จะมีขนาดใหญ่เห็นไหมครับ ไอคอนใหญ่ๆเลย ใครที่ต้องการใหญ่ก็เลือกด้านบนนะครับ ถ้าใครต้องการขนาดปานกลาง ก็เลือกอันที่สองนะครับ คลิกขวาเช่นเดิมครับ ใครต้องการใช้พื้นที่หน้าจอเยอะๆเนี่ย ก็สามารถที่จะเลือกตัวนี้ได้เลยครับ ไอคอนเล็กๆที่เราสามารถที่จะใช้งานได้ แล้วก็ไม่ทำให้หน้าจอของเราคับแคบไปนะครับ เอาละสำหรับไอคอนที่โชว์ เราก็รู้เคล็ดลับกันแล้วนะครับ เรามาดูด้านล่างนะครับ ตัว Start ไอคอนต่างๆที่โชว์อยู่นะครับ นาฬิกาภาษาอังกฤษคีย์บอร์ดต่างๆที่โชว์อยู่เนี่ยนะครับ เราต้องการให้เล็กให้ใหญ่ทำยังไงดีครับ คลิกขวาเมาส์มาจี้ที่แท็บด้านล่างนะครับ แล้วก็คลิกขวาไปที่ตัวฟันเฟืองนะครับเอาละ แล้วก็เมื่อเด้งขึ้นมาแล้วเนี่ย เราก็ลองคลิกเลือกดูนะครับว่าเราต้องการขนาดไหนนะครับเอาละ อันนี้จะเป็นไอคอนนะครับที่ใหญ่ขึ้นมานะครับ เราจะเห็นว่าเพิ่มให้ใหญ่ขึ้น ใครที่ถนัดหรือว่าต้องการให้ไอคอนใหญ่ขึ้นเนี่ยครับ ก็เลือกตัวนี้ได้เลยนะครับ ถ้าเกิดเราต้องการให้เล็กลง อ่า ประหยัดพื้นที่ต้องการพื้นที่ในการทำงานมากขึ้นเนี่ย เราก็เลือกตัวนี้นะครับ เอาละครับ นี่เคล็ดลับง่ายๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับแป้นคีย์บอร์ดตัวนี้นะครับเนี่ยนะฮะแป้นพิมพ์คีย์บอร์ดนะครับ เราต้องการที่จะเอามาไว้ที่ข้างล่างเพื่อสะดวกแก่การใช้งานนะครับ ก็ไปคลิกเลือกตรงนี้นะครับอ่าตรงนี้นะครับ ที่เดิมนะครับอ่าที่ Start Menu นะครับ ให้เราคลิกขวานะตรงนี้นะคลิกขวาแล้วก็เลื่อนขึ้นมานะครับ จะมีคำว่าคีย์บอร์ดนะครับ ถ้า เราติ๊ก ก็จะออกไปนะครับ คีย์บอร์ดจะออกไปแล้ว เราก็ไม่ไม่ต้องการ ถ้าแต่ถ้าใครที่ต้องการจะใช้งานคีย์บอร์ดนะครับ ก็ติ๊กเข้าไว้นะครับ ตัวคีย์บอร์ดเนี่ยก็จะกลับมา เราสามารถที่จะพิมพ์งานผ่านเมาส์ ใครไม่อยากพิมพ์ ที่แป้นพิมพ์นะครับ ก็มาใช้เมาส์คลิกได้เลยนะครับ ก็สะดวก เหมือนกันครับ สะดวกเหมือนกันก็แล้วแต่ใครที่จะชอบนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ